กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้พอเที่ยงพาพี่พน้องมาติดตามตัวเลขโค้งสุดท้ายกับแม่หน่อยเนาะเป็นคนหนึ่งฝันแม่นครับผมเข้ามาแล้วสองงวดซ้อน สองงวดซ้อนเลยผีแม่ซี่มาบอก แต่ต้นคลิปได้คลิปแรกไปก็เป็นผีแม่ซี่ครับมาหาแม่หน่อยเนาะเข้าไปในห้องน้ำหายไปเรื่อยแม่หน่อยว่านํเข้าไปแล้วครับผมบ่เห็นออกมาจากเถื่อเข้าไปก็บ่เห็นอีหลีแต่ว่าเห็นตัวเลขเขียนอยู่ในขันครับผมอยู่ในขันเนาะเลขเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า แต่ว่ามือนี่แม่หน่อยว่าบ่แม่นผีแม่ซี่เด้ จ๋าจ๋าเลยเลขตัวนี้มั่นใจแน่นอนเพราะว่า พออุ้ยฝันแบบรู้เดือดแห้ง สิเป็นตัวใดนั่นเดี๋ยวพอเที่ยงให้พี่น้องไปฟังจากปากแม่หน่อยเองเนาะครับผมเนาะไปครับบ่หลายยายห่างไปฟังจัดๆพร้อมๆกันเลยครับผมแต่ก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับแม่หน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาติดตามโค้งสุดท้ายกับแม่หน่อยครับผม เอฟ ซี เรียกร้องมาโอ้ยไปติดตามเพิ่นเด้อว่าซั่นงวดก้อนเลขเพิ่นก็เข้าตรงๆได้ว่าซั่นลองไปติดตามเมืองโค้งสุดท้ายเดินทางมาหาพ่อแดงก็ต้องมาหาแม่หน่อยเนาะครับ นำเนาะครับผมเนาะ มาติดตามตัวเลขเป็นโค้งสุดท้ายมาฝากพี่ตอนน้องครับผม ฝันว่าจังไหนก็แม่หน่อย
ฝันว่าปิงมาหาไงมาปิงมากัด
ปิงกัด
แม่น
ห่วยไปเฮ็ดอีหยังหรือจังปิงจะสิได้กัด
ประเด็น ฝันว่าลงประเด็นน่ะ
ลงไปเล่นน้ำ
ลงไปสอนนี่ล่ะ
โอ้
ลงไปสอนกุ้ง
ไปหาอยากหากิน
แม่นหาอยากหากินว่าให้มันทำอะไรกุ้งสับ มันจับตุดปูตุดปูขึ้นมาก็แล่นขึ้นมาบัดนี้
ห่วยย่านที่บ่ปิง
ย่านเว้ยไปยังสิบ่ย่าน <laughs> ก็ย่านนี่เนาะ
โอ้ความย่านนี่มันใจแย่งโอ้ยว่าซั่น
วาย มามามาแล้วปิงนี่ขนาด แล่นขึ้นก่อนแล้วปิงนั่นเออ้
โอ แนวอื่นคนนี่หยังก็บ่ย่านตัวนี้ผีสางก็บ่ย่าน
โอ้ยคนคนบ่ย่านดอกบ่พี่สาวก็บ่ย่านโง่ก็บ่ย่านอีก
ย่านย่านปิง
ย่านแต่ปิง
โอ้ย
ย่านแต่ปิง
ไปไปหาสอนหยังก็ไม่หน่อย
มาสอนกุ้ง
ไปสอนกุ้ง
แม่น
จะมาไว้เฮ็ดกินแลกกินง่ายนะเนาะ
บ่ไปสอน คืออยากแก้วกุ้งว่าซั่น
อืม
อยากแก้วกุ้งยังไงจังก้อนแต่ว่าสามตัว มากัดก่อนน่ะ
ปิงน่ะบ่มาจับ
แม่นมากัดมาจับก่อน
โอ้
จับเท่าไรก็บอกดึงเท่าไรก็บอกดึงเท่าไรก็บอกเอ้ากูแม่มแล่นขึ้นมอนบ่
<laughs> แล่นขึ้นโคกไว้บ่ค้าน
แล่นแม่ม แล่นขึ้นเข้าไปบ่ขาด
โอ้ผู้ใดละมาออกให้บ่นี่
โหเด้อเห็นใครเนี่ยจังมีมีผู้ชายอยู่หันผู้หนึ่ง
โอ้
เจ้าไปยังคือห้องไว้ว้ายซอยนี้ซอยนี้เจ้าของว่าเจ้าไปยังเจ้าคือห้องว่าซั่น มาปีออกซอยนี้ไปจะจะปีโตหาโตว่าซั่น
โอ้
หาโตว่าซั่น
ห้าตัวคุณบ่
แม่นหาโต
โอ
เออ้เลือดออกมาบ่เป็นเลือดน่ะ
โอ้เลือดแตกซ่าๆแล้วเนาะ
แม่นเลือดแค่สะเลยไปล้างไฟก็บ่ออกบาดนี้ บาดนี้อีมันได้เลยว่าเพิ่นเลยเอายาเองก็มาใส่ยาสูบบัดนี้ ยาสูบเฮานี่ล่ะ
ยาเส้นนี่
เออยาเส้นนี่ล่ะ
โอ้
เจ้าลองเอาไปถูขามึงเด้อว่าซั่น
พ่อใหญ่น่ะเพิ่นบอก
ผมผมเออผมผมก็ย่านคือกันมันว่าแล้วว่า
อ๋อ
บาดนี้อ้าขอยสิให้เจ้ายายาสูบมาอันมาหูหูเรื่องว่าซั่นหูแม่นอีดีมาตกเปาะลงว่าซั่น
โอ้
ตกลงอี ปิงก็ตกลง
เออมันย่านยาสูบเนาะ
ปี ย่านยาสูบ <laughs> มันย่านยาสูบ
เออ
สีคิ้วบ่จัก หาตู
หาตัวตกลงเลือดอาบขาอยู่บ่
ตกลงหันอาบขาอยู่
โอ
บาดเฮ็ดจังไดจังสิเศร้าบัดพ่อว่าซั่นเฮาถาม
้
ต้องเอายาสูบท่าว่าซั่นท่าขาเฮาจังอันเอาออกว่าซั่นปีงยังออกว่าซั่น
อืม
เอ้อแม่นความเราอีดีบัดนี้
อืม
เอายายาสูบมาท่าขาแม่นความเราอีดีบัดนี้
มาหกหกเลยล่ะเนาะ
หกหกขาคิ้วมันก็ตกปอกตกปอกออกเลยบัดนี้
แต่ว่าแม่นอีหลีได้ครับท่านผู้ชมพอเที่ยงเคยสมัยตะกี้ลงน้ำลงใน
แม่น
แม่นอีหลีปิงนี่มันจะย่านยาสูบยาเส้นนะนะครับผม
แม่น แม่น แม่น
อ๋อ แม่นพอมันย่านยาเส้นอีหลีเด้
แม่น เออแม่นอืม
มันสิขิวหรือมันสิจังไดบ่ฮู้จักล่ะ
จักบ่จักกันเพิ่นเพิ่นว่าจังซั่น ช่วยช่วยแน่ช่วยแน่อีผู้ผู้ชายผู้นึง ดุนนั้นพ่อบอกมันนี่ล่ะ
อ๋อ
ล้ำหน้าอยู่หั่นคือคือความฝันนั่น
ครับ
จะเป็นหยังคือห้องว่าซั่นเพิ่นว่า ช่วยแน่เอาเพิ่นก็เรียกแรงมาเบิ่งบัดนี้
เออ
ย่างเบิ่งป้าที่โถเจ้าคืออันขึ้นมาไหลแล้วว่ะ
โอ้โหขึ้นมาได้
อืมแรกขึ้นขนาดสวิงก็ไม่ทิ่มแม่งกลางหนองคนนี้ก็ขู่
อื
เอาขึ้นมาเลย
ม
เอาขึ้นมาเลย
บ่เอาเลยสวิงก็ได้พวกก็ได้
บ่เอาเลยขู่สวิงก็บ่เอายังขู่ก็บ่เอาเลย
โอ้ย่านปีนี่ย่านคักเนาะ
ย่านปิงไหน ย่านปิงย่านไหนไงวะ
โอ
เจ้าของอีหยังว่าซั่นมาซอยนี้ซอยนี้พ่อว่าซั่น
้
บาดยังไงคือจังได๋เนี่ยเอาผมก็ย่านคือกันนะว่ะ
อืม
เราบัดแลนมาเอายาเส้นมาใส่ ยาเส้นยาสูบเฮานี่ล่ะ
ยาเส้น แม่นครับยาเส้น
ยาสูบนี่ล่ะอาจจะลองถูขามึงเลยว่าซั่นหามันออกว่าซั่น บาดนี้ แล้วหอบมาหอบนึงหอบบักใหญ่นึงยาสูบน่ะ
โอ้
ถูขาถูขาเบิดแล้วซั่นจังได๋จะเขียวให้พ่อผมตกปอกลง
ก็ก็ดีเนาะ
แม่นแล้วซอยเหลืออยู่ ตกปอกลง
อืม
อืม เจ้าไปยังคือห้องบ่ซั่นตกออกมาเลยเดือดอาบขาอาบแข้งมาเลย
อ๋อ
อืม
คันสิตีเป็นเลขตีเป็นตัวใดล่ะแม่หน่อย
ฮะ
คันสิตีเป็นเลขตีเป็นตัวใด
ก็สิแปดหานตัว
ปิงมันก็แปดเนาะ
แม่น
มันจับหาตัว
จับหาตู
ก็เลยตีให้แปดหา
แม่น
อืม ผีเมสซี่บ่มาหาอีกบ่
บ่บ่เห็นเลยบ่เห็นบ่เห็นสิบ่เห็น
โอ้ตั้งแต่เพิ่นให้เลขมื้อนั้นแล้วก็บ่มาอีกเลย
บ่มาจังคืออ่ะ
คลิปแรกพอเที่ยงมาติดตามก็บ่าวแอมครับผมเป็นเมสซี่มาขอนอนนำ ปรากฏว่าย่ามสิเมื่อเพิ่นว่าขอเข้าห้องน้ำแน่ว่าซั่นเข้าห้องน้ำแล้วหายไปเลยว่าซั่น
หายไปเลย
บ่เห็นจักคน
<laughs>
แม่หน่อยได้เข้าไปเบิ่งในห้องน้ำว่าเป็นหยังเข้าไปให้โดนแต่ว่าแต่นี่บอกมา
อืม
ปรากฏว่าไปเห็นเมืองเกื้องอยู่เพิ่นเขียนใส่ขันไว้ครับผมเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าครับผมคลิปแรกเนาะ
แม่น แม่นแม่นแม่น
คลิปนี้ แม่หน่อยว่าปีงจังได๋ก็ต้องเป็นแปดมีห้าตัวก็ต้องเป็นห้าเนาะแม่หน่อยเนาะ
แม่น
อ่ะครับผม บ่มีสามตัวดอกเพิ่นให้แค่สองตัวเอาแม่หน่อยยกให้พี่น้องได้แคปหน้าจอให้เบิ่งได้ครับผมเนาะ บ่เฮ็ดคลิปยาวครับผมคลิปนี้สั้นๆครับผมแม่หน่อยฝัน ว่าลงไปหาอยากหากินครับผมไปสอนกุ้ง ปรากฏว่าลงไปได้บ่โดน ปิงจับขาเต็มอาญะครับผมแล่นขึ้นมาย่านแห้งว่าสัญญาณปิงนี่ผีก็บ่ย่านงูก็บ่ย่านคนก็บ่ย่านแต่ว่าปิงนี่ย่านแห้งห้องว่ายว่ายแตกขึ้นมาจนพ่อใหญ่นั่นดำหน้าอยู่แล่นมาใส่ว่ายายหน่อยเป็นอีหยังว่าซั่นปรากฏว่าเห็นปิงบ่ก็ย่านคือกันแล้วว่าบ่ยากแล้วว่าเราแล่นกับเมื่อบ้านไปเอายาสูบยาเส้นมาให้แม่หน่อยเพิ่นหกขาปรากฏว่าตกออกเลือดอาบขาเต็มหนึ่งแม่หน่อยว่าจังได๋ก็แน่นอนล่ะแปดหามาแท้ๆปิงคือแปดหาโตก็คือหาโตเนาะครับผมเนาะไผมักก็ลองแคปหน้าจอยเบิ่งเนาะครับผมเนาะอ่ะ แปดห้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเลขมีแค่สองหางครับผมไผมักกระจัดคัดให้เบิ่งเพื่อคุณศึกษาเนาะพระเจ้าเองมาติดตามใหม่แค่เป็นแนวทาง แนวทางของฉากกิจเป็นรัฐบาลหรือว่าแนวทางของวันวันที่หนึ่งกรกฎาคมขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานซื้อแปดห้ากับเก้าหนึ่งให้ถือตรงๆจังๆร่ำรวยเงินทองสู่ทุกคนคลิปนี้พระเจ้าขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าตัวก่อนจากกันคือเก่าครับผมท่านผู้ชมพระเจ้าเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยค้าซอยขายครับผมท่านใดแน่เบิ่งแต่เขาเจ้าขายของเจ้าของโอ้ยไรแต่แมงวันเนาะครับผมเนาะบูซ่าไปใส่เบิ่งครับผมได้ไปแล้วขายของดีดีสีพึ่งน้องช้างท่านใดอยากได้ไปฟังรายละเอียดจากปากปูเลยครับผมขอบคุณครับแม่หน่อยขอบคุณครับ
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่กี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ เอ่อ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตที่ไปที่เหมือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่า ทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมจะว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อปากตูม
บานพ่อตาปูนโบเอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่ใบไม้คูน
โอ้ปฏิฐานอยู่ครับเหมือนนั้น <laughs> เป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
เออเออ พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นม้วนสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระลงในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้ อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้พ้นมั่งมียุคจริงสว่างกันบรรทัดทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดพงศรีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา